พนักงานส่วนตำบลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับมีความประสงค์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศในระหว่างวันลาพักผ่อนสามารถกระทำได้หรือไม่และมีวิธีการอย่างไรนะครับ สำหรับในประเด็นนี้นะครับในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลในเรื่องของหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับ ในข้อสามร้อยสิบเจ็ดเขากำหนดเอาไว้ว่าพนักงานส่วนตำบลซึ่งประสงค์จะไปต่างประเทศนะครับประสงค์จะไปต่างประเทศในระหว่างการลาตามประกาศฉบับนี้ หรือว่าในระหว่างวันหยุดราชการก็ได้นะครับวิธีปฏิบัติก็คือให้เสนอขออนุญาตต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็มีสิทธิ์ที่จะอนุญาตนะครับให้ไปได้นะครับซึ่งการอนุญาต ของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย เมื่อได้อนุญาตแล้วนะครับก็จะต้องรายงานให้คณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลหรือกอบต.จังหวัดทราบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่พนักงานส่วนตำบลลานะครับลาไปต่างประเทศในระหว่างวันหยุดราชการหรือการลาพักผ่อนก็ตามนะครับถึงแม้จะ ลาโดยการใช้ทุนส่วนตัวก็ตามนะครับ ก็ถึงแม้จะไปเดินทางไปโดยทุนส่วนตัว ก็คือใช้เงินของตนเองนะครับแต่ก็ต้องขออนุญาตต่อผู้บังคับบัญชา ก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอนุญาตแล้วก็ให้รายงานไปยังคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลหรือกอบต.จังหวัดทราบด้วยนะครับ